สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่อากาศที่ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนวันนี้ฝนตกช่วงเช้านะครับอยู่กับผมนะครับเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธานะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปเด็ดยอดองุ่นนะครับเด็ดยอดองุ่น เราจะมาดูวิธีการว่าปกติแล้วชาว คนที่ชื่นชอบในการปลูกองุ่นเขาเด็ดยอดองุ่นไงเพื่อให้มันแตกแขนงให้มันมีกิ่งแขนง ออกมาจากกิ่งอาร์มที่มันสวยนะครับเดี๋ยวเราวันนี้ผมพาไปชมนะครับ ติดตามผมได้นะครับ สวนองุ่นวรสุธานะครับนี่เดี๋ยวพาไปเด็ดยอดนะครับวันนี้ครับพาไปเด็ดยอดองุ่น นะครับ ผมปลูกพันธุ์สายพันธุ์ S48 ไว้นะครับซึ่งได้ประมาณสัก4 เดือนนะครับเดี๋ยววันนี้พา มาเด็ดยอดนะครับเรามาดูกันก่อนว่าปกติแล้ว ต้นองุ่นที่เขาจัดกิ่งจัดค้างเนี่ยเขาเด็ดยอดกันยังไงนะครับเด็ดยอดกันยังไงเรามาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นต้นแรกนะครับต้นแรกนะครับ อันนี้ผมเด็ดยอดไปคราวที่แล้วเริ่มแตกออกมานิดนึงนะครับ มีแตกออกมานิดนึงนะครับแตกมาอันนี้ผม เด็ดยอดไว้นะครับเพื่อ รอให้กิ่งแขนงด้านข้างนี้แตกออกมานะครับนี่ครับ เริ่มแตกออกมาแล้ว นะครับกิ่งแขนงด้านข้างๆตรงนี้เริ่มแตกออกมานิดนึงนะครับนี่แตกออกมานิดนึงนะครับ เริ่มแตกมาแล้ว ถ้าเราไม่เด็ดนะครับกิ่งด้านข้างเราก็จะไม่ยอมแตกออกมานะครับ พวกนี้นะครับต้องเด็ดนะครับ อันนี้นะครับเด็ด พวก หนวดมานะฮะหนวดก็ต้องเอาออกนะครับเนี่ย เด็ดหนวดออกนะครับเด็ดไป นะครับให้เหลือแต่ยอดนะครับ ให้ยอดให้มันสวยๆนะครับ นี่นะครับกิ่งด้านข้างนิดๆตรงนี้นะครับกิ่งข้างตรงนี้เอาออกนะครับเนี่ยครับ นะครับเราจะให้เหลือแต่ กิ่งหลักไว้นะครับให้มัน จะได้แตกออกมาสวยๆนะครับนี่เหมือนกันนะครับ เด็ดกิ่งข้างๆนี้ออกครับตาข้าง นะครับแล้วให้เหลือแต่ตาจริงไว้นะครับมันจะมี ตา ดอกนะครับเราจะเก็บตาดอกไว้นะครับ ส่วนตากิ่งนี้เราจะเด็ดนะครับ เด็ดไป เนี่ยครับอันนี้ยอด แทงยอดออกมายาวตรงนี้นะครับอันนี้ต้องเด็ดคุมยอดไว้นะครับเพื่อให้กิ่งที่เป็นกิ่งตรงปลายๆเขาออกมาได้นะครับนี่ก็ ประมาณสัก2-3 ข้อตานะครับแล้วก็เด็ดไปเนี่ย คุมยอดไว้ก่อนนะครับนี่ผม ทิ้งไว้ประมาณ3ข้อตานะครับ คุมยอดไว้นะครับอันนี้คุมไว้แล้ว2รอบนะครับอันนี้ก็แตกออกมาเพิ่มนะครับนี่เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง นี่เด็ดได้อยู่ครับเด็ดได้ นะครับเด็ด คุมยอดไว้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเริ่มแตกตา ใหม่ขึ้นมานะครับถ้าเราไม่เด็ดนะครับไอตัว ปลายตรงนี้เขาก็จะไม่ยอมแตกยอดออกมานะครับ เด็ด นี่ออกเลยนะครับเอาออกเลย คุมยอดไว้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับคุมยอดไว้ นะครับ อันนี้เป็นยอดที่เราอยากได้นะครับเห็นไหมครับ เป็นยอดที่เราอยากได้แล้วก็ปล่อยให้เขาแตกออกมานะครับไอ้ที่ อันนี้ต้องรอให้มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับกิ่งมันยังไม่ ยาวออกมาเราก็เด็ดเฉพาะ หนวดนะครับเด็ดเฉพาะหนวดออกไป ครับเด็ดเฉพาะหนวด เหมือนกันนะครับนี่ครับเด็ดเฉพาะหนวดมันนะครับเนี่ย หนวดมันออกนะครับ ยอดเด็ดออกนิดนึงนะครับควบคุมมันไว้ก่อน เหมือนกันนะครับเราจะทำลักษณะเดียวกันอย่างนี้ทุกต้นนะครับเป็นการเด็ดยอดเพื่อเลี้ยงกิ่ง เคนนะครับ แล้วก็กิ่งแขนงนะครับเลี้ยงกิ่งเคนและกิ่งแขนงเพื่อ ให้มันถึง เป้าหมายค้างครับที่เราทำไว้นะครับที่เราตั้งไว้ ระยะของต้นของผมใช้อยู่4เมตรนะครับ4เมตรให้แตกกิ่งเคนออกไปกิ่งอาร์มนะครับกิ่งอาร์มออกไปทั้งสองข้างนะครับ ข้างละ2เมตรนะครับตอนนี้ได้สักประมาณเมตรครึ่งละ เหลืออีกสักประมาณ50เซนก็จะถึงจุดที่ผมมาร์กไว้เราก็คงจะต้องเบรกยอดไว้ นะครับ เด็ดเพื่อเบรกยอดไว้นะครับ อันนี้เราก็จะ พันด้วยเทปนะครับเพื่อให้โน้มกิ่งมาตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับการเด็ดยอดองุ่น ต้นอื่นก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับคงไม่ยากนะครับผู้ที่ชื่นชอบในการปลูกองุ่นคงทำได้นะครับใครที่สนใจ อยากจะปลูกองุ่นนะครับทักแชทไลน์มาได้หรือแชทใน Messenger ข้อความนะครับแท็กออกมาได้นะครับ ผมมีต้นพันธุ์นะครับทำต้นพันธุ์ไว้อยู่เหมือนกันแต่ไม่เยอะนะครับเอาไว้สำหรับปลูกแล้วก็ให้คนที่ ชื่นชอบใน การปลูกองุ่นได้นำไปปลูกกันนะครับ พันธุ์ S48 นะครับ นี่ต้นอายุประมาณ4เดือนเราก็จะเด็ดยอดคุมยอดนะครับเลี้ยงยอดให้มันมี ยอดออกมานะครับบางต้นนะครับมีต้นนี้ครับต้นนี้พอเราเด็ดยอดแล้วมันจะมีลูกออกมาด้วยครับ แอบมีลูกนะครับแอบออกช่อดอกเห็นไหมครับนี่ครับมีช่อดอกมาด้วยติดช่อดอกมา อันนี้เราก็เก็บไว้ได้นะครับนี่ก็ติดช่อดอกมานิดนึงเห็นไหมครับ เนี่ยครับมีติดช่อดอกมา นี่ครับติดช่อดอกมาอันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ดูเล่นนะครับจริงๆแล้ว ใครที่ยังไม่อยากเก็บเราก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับนี่ก็ต้องเด็ดทิ้งแต่อันนี้ผมจะลองเก็บไว้ ดูเล่นนิดนึง นะครับสัก2ช่อ ดูว่าผลออกมาจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกนะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นลูกนะครับ ยังไม่เห็นลูก นี่มี ถ้าเราเด็ดแล้วก็จะมีช่อออกมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ ต้นที่สมบูรณ์ จะมีช่อเล็กๆออกมา เป็นไงบ้างครับ วิธีการเด็ดยอดองุ่นนะครับ ที่ผมฝากมาแนะนำวันนี้นะครับ พามาแนะนำ ในวันนี้นะครับ เป็นทริค นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เอาไว้สำหรับคนปลูกองุ่นเพื่อเลี้ยงกิ่งเคนแล้วก็กิ่งอาร์ม กิ่งแขนงนะครับ กิ่งอาร์มและกิ่งแขนงเพื่อให้มันแตกไปตาม ที่เราต้องการนะครับ แตกไปตามทิศทางที่เราต้องการ ถ้าหากเราไม่ มันมาเด็ดยอด มันมาเลี้ยงต้น มันก็จะ กิ่งก็จะ ออกมาไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ผลผลิตมันก็จะได้น้อยนะครับ ไม่ได้น้อย ไม่ได้ตามเป้านะครับ กิ่ง1K 1 อาร์ม 1 อาร์ม 1 กิ่งนะครับ1กิ่งแขนงเนี่ย มันจะทำให้ออกผลผลิตได้ประมาณ 1 ช่อถึง 2 ช่อนะครับ ถ้าเราเลี้ยงดีๆก็จะมี 2 ช่อนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ คงไม่ยากนะครับสำหรับการ คุมยอดเด็ดยอดต้นองุ่นนะครับ ที่ผมแนะนำเป็นทริคให้ในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมนะครับ กับเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธานะครับ วันนี้ก็ พอประมาณแล้วนะครับ ก็ลาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากชม ต่อในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมจะพามาถ้าท่านมาลงพื้นที่นะครับ มาทำมาชมนะครับ มาลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ใครที่กำลังปลูกองุ่นก็สามารถติดตามแล้วก็สามารถทำตามที่ผมได้แนะนำนะครับ ผมแนะนำได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ก็พอที่จะมีประสบการณ์ เลี้ยงองุ่นมาพอสมควรนะครับ ก็แนะนำให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็นำไปปรับใช้กับสวนของตนเองนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ